วันนี้ผมก็มาเตรียมความพร้อมนะฮะก่อนที่จะเข้าไปในห้องซูมนะครับ ก็จะเหลือเวลาอีกประมาณครึ่งชั่วโมง ก็มาสำรวจความพร้อมนะของหน้าสไลด์ต่างๆนะครับ เพราะว่าอันนี้มันเป็น เหมือนกับยุคใหม่เนาะ เรา ทำการพูดคุยนะหรือว่าโชว์งานกันผ่านซูมเลย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสไลด์ที่ผมเตรียมไว้นะในการพูดคุยวันนี้นะครับ ก็จะมีการโชว์ Deep Learning Application นะ แล้วก็ Python Application ตัวหนึ่งนะ ก็คือ Tic-Tac-Toe จะเห็นว่านะ มันก็จะมีความเชื่อมโยงไปในสัปดาห์หน้าด้วยนะ ว่าผมจะพูดถึงเรื่องอะไร นะ เพื่อให้ ผู้ชมเนี่ยเกิดความสนใจนะว่าจะต้องมา วันนี้ก็เป็นวันหยุดยาวเนาะ แต่ว่ามันก็ไม่น่ามีปัญหา เพราะว่าทุกคน อยู่บนโลกออนไลน์อะ แล้วก็ การทำงานออนไลน์ มีความสำคัญมากนะครับ ตอนนี้มีข่าวว่า Facebook กำลังจะรีแบรนด์ตัวเองแล้วนะ จะไม่ใช้ จะไม่ใช้ชื่อ Facebook แล้วนะครับ เพราะว่าเขาทำการ สร้างบางสิ่งบางอย่างใหม่ขึ้นมานะ ซึ่งผมก็กำลังรอลุ้นอยู่ว่ามันจะน่าตื่นเต้นแค่ไหน มันเหมือนกับเราจะเข้าไปเจอกันในโลกของอินเทอร์เน็ตเลยอ่ะ ข้างในเลยอ่ะ เป็นโลกของ Virtual อ่ะ นะ ก็จะเป็นแบบ อวตารนะ ที่เราจะเข้าไปสวมบทบาทนะจริงๆ เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะว่า Facebook จะทำสิ่งนี้ออกมาได้ ดีแค่ไหน เพราะว่าความเร็วอินเทอร์เน็ตมันเพิ่มขึ้นนะ หลายๆอย่างมันดีขึ้น ฮาร์ดแวร์ดีขึ้น มันก็จะมีความเป็นไปได้มากขึ้น ส่วนวันนี้เนี่ยผมมารอพูดเรื่องอะไร ผมมารอพูดเรื่องการสร้างแอปพลิเคชัน on Cloud ด้วย Google Colab ครับ ก็จะเป็นการเล่าประสบการณ์ในปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ย ตอนที่ผมเรียนที่ Udacity เนี่ย มันมีปัญหามากเลย แต่ว่าตอนนั้นคือผมมี จี พี ยู ผมมี จี พี ยู ใช้เองที่บ้าน ผมก็ไม่ได้รู้สึกอะไรมากนะครับ ก็แค่ดาวน์โหลดโปรแกรมมา แล้วก็มาทำบนเครื่องตัวเอง แล้วก็ส่งงานนะครับ ก็สามารถที่จะเรียนจบได้ แต่สำหรับคนที่ไม่มีเครื่องเนี่ย ก็จะประสบปัญหาครับ เพราะว่าจะต้องใช้บนคลาวด์นะครับ ซึ่งการใช้งานบนคลาวด์ตอนนั้นเนี่ย มันเสียเงิน มันแพง มันไม่ฟรี ก็จะมีปัญหา ในการเรียนมากๆเลยนะครับในปี สองพันสิบเจ็ด วันนี้เราก็จะมาพูดถึง การแก้ไขปัญหานั้นนะครับสำหรับปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยมันยังมีอยู่ไหมเรายังทำได้นะเหมือนกับการใช้งานกับเครื่องที่บ้านไหมเสมือนว่ามี จี พี ยู หรือเปล่าเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับว่าผมจะพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรก็ใช้เวลาเตรียมนะสไลด์นี้ก็ประมาณหนึ่งสัปดาห์นะผมก็นั่งปรับ นั่งทำนั่งปรับไปเรื่อยๆว่าเราจะพูดอะไรบ้างนะเรามีประเด็นไหนที่เราต้องการที่จะสื่อสารให้กับผู้ชมเนี่ยได้รับฟังเนื่องจากว่า background นะในการเข้ามาในใน field นี้ของแต่ละคนนะไม่เท่ากันไม่เหมือนกันนะผมก็จะมี background ประสบการณ์ของผมนะซึ่งผมก็สามารถที่จะพูดออกมาได้นะครับเพราะว่าผมผ่านตรงนั้นมาแล้วแล้วก็ตอนนี้มันก็เหมือนกับมันก็เหมือนกับสิ่งใหม่เหมือนกันนะนะหลังจากที่ Google เปิดใช้งาน Google Colab เนี่ยนะที่ มันมากับ Account ของ Google เลยเนี่ยทุกคนสามารถเข้าถึงได้เนี่ยมันก็เปลี่ยนทุกอย่างไปเลยนะสำหรับการเรียนเรื่อง Deep Learning เนี่ยนะครับว่าเราจะ Connect Google Drive ยังไงนะแล้วก็ใช้งาน Jupyter Notebook ยังไงเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มี จี พี ยู เราจำเป็นที่จะต้องใช้ Google Colab แล้วก็ผมก็จะมีตัวอย่างนะแอปพลิเคชันซึ่งจะต้องกดลิงก์เข้าไปเดี๋ยวตอนพูดจริงเนี่ยผมก็จะทำการกดลิงก์โชว์นะครับก็จะมีสองลิงก์นะก็คือแอปที่เตรียมไว้สองแอปนะเป็นลิงก์ ในการกดเข้าไปนะเพื่อที่จะโชว์โปรแกรมแล้วก็จะมีการสรุปนะว่าผมจะสรุปสิ่งที่ผมต้องการนำเสนออย่างไรก็จะประมาณนี้ฮะ สำหรับการนำเสนอนะผ่านโปรแกรม Zoom เรามองเห็นว่าอันดับแรกนะเราไม่ต้องเดินทางแล้วระหว่างวิทยากรกับผู้ผู้ฟัง นะทุกคนอยู่บ้านหมดเลย นะแล้วก็ถ่ายทอดสดนะผมก็ทำการถ่ายทอดสดจากบางแสน เอ ไอ นะครับแล้วก็คนฟังก็ เขาอาจจะมีการลงทะบงลงทะเบียนอะไรผมไม่ไม่รู้นะ ผมเป็นวิทยากรผมก็เข้าไปในนั้นส่วนคนที่เป็นผู้จัดเนี่ยเขาก็ต้องมีการ register นะเอาผู้ชมเข้ามามีการโฆษณาประชาสัมพันธ์ว่าจะมีใครมาพูดอันนั้นไม่ใช่หน้าที่ผม และก็สิ่งที่เราเจอปัญหาอยู่ตอนนี้มันคือโควิด สิบเก้า ใช่ป่ะเราไม่สามารถที่จะมาเจอหน้ากันได้ เราก็พูดผ่าน อินเทอร์เน็ต มันก็มันก็win-win นะผมก็ไม่ต้องเดินทางนะครับผู้ชมก็ไม่ต้องเดินทางทุกคนก็อยู่บ้านนะแล้วก็ หาเรื่องที่น่าสนใจนะในการที่จะเข้ามารับฟังนะครับ ซึ่งมันเป็นเวลาหลังเลิกงานแล้วนะ เพราะว่าโปรแกรมมันก็จะเป็นหนึ่งทุ่มถึงสามทุ่ม ผมก็ไม่ได้ทำอะไรวันนี้ก็นั่งเตรียมที่จะพูดทั้งวัน <laughs> พูดทุ่มหนึ่งก็จริงนะ แต่ว่าตั้งแต่เช้านี่ก็ต้องมานั่งทบทวน มานั่งดูสไลด์นะ มานั่งว่าสไลด์นี้จะพูดแบบนี้นะ สไลด์นี้จะพูดแบบนี้นะ มีการเพิ่มเติมบางสิ่งบางอย่างเข้าไป แก้ตัวอักษรบางตัว เราก็ต้องการทำให้มันดีที่สุดอะเนาะนะ อันนี้เป็นหน้าที่ของคนที่จะทำหน้าที่วิทยากรละ ก็ต้องเอาประสบการณ์ที่เคยมีเคยทำงานมาเนี่ยมาพูดคุยนะให้กับคนที่เข้ามาสนใจหัวข้อนี้นะให้ได้ฟัง ก็ทุกคนมันมีเวลาเป็นต้นทุนนะเนาะนะผมก็มีเวลาของผมเป็นต้นทุนนะครับ คนที่เข้ามาฟังก็มีเวลาของตัวเองเป็นต้นทุน ก็เหมือนกับมาแชร์ประสบการณ์กัน เพราะว่าคลินิกนี้เป็นคลินิกของการแชร์ประสบการณ์นะไม่ใช่คลินิกในการสอน ก็สอนก็จะเป็นเอ่อมีคลินิกสอนอีกห้องหนึ่งนะครับ ซึ่งผมผมไม่ได้เป็นคนที่ลงทะเบียนเข้าร่วมกิจกรรมนี้ผมก็จะไม่รู้ ผมก็จะรู้แค่ในส่วนของผมว่าเอ่อเวลานี้นะ วันเสาร์เวลานี้นะ ผมจะต้องพูดเรื่องนี้นะ หน้าที่ของผมก็คือเตรียมที่จะพูดมาก็จบที่ตรงนั้น เหลือเวลาอีกประมาณ ยี่สิบ นาที เดี๋ยวผมคิดว่าเอ่อ หกโมงสี่สิบห้า เนาะ ผมก็จะทำการเข้าไปในห้องซูมนะ ซึ่งคนจัดเขาจะส่งรหัสมาให้ผมก่อนวันงานนะครับ อันนี้ก็คือรหัส อ่า Meeting ไอ ดี แล้วก็มี Passcode แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอีเมลที่เขาส่งมาให้ผม ก็จะมีโปสเตอร์ด้วย ก็โอเคนะ ซึ่งผมก็มีโปรแกรม Zoom นะครับ ที่ดาวน์โหลดไว้ในเครื่องนี้อยู่แล้วนะ แล้วก็เครื่องนี้ก็จะมีเว็บแคมเรียบร้อย ทุกอย่างองค์ประกอบนี่พร้อมมาก เพราะว่าผมเตรียมระบบของผมเนี่ยก่อนที่จะเกิดโควิด สิบเก้า อีกนะ ผมเตรียมคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ก็ตั้งแต่ปี สองพันสิบหก เนาะ ซื้อเว็บแคม ซื้ออะไรมานู่นนั่นนี่นะ ผมพร้อมก่อน ก่อนที่จะมีโควิด สิบเก้า นะครับ ดังนั้นเรามองเห็นโลกอนาคตอะว่ามันจะต้องเกิดระบบออนไลน์แน่นอน แต่ว่าไม่รู้วันไหนตอนนั้น ไม่คิดว่าจะเร็ว พอมีโรคระบาด มันทำให้เกิดสิ่งนี้เนี่ยเร็วมากกว่าเดิมนะ ผม predict ไว้ปี สองพันสามสิบ อะถึงจะเกิดระบบแบบนี้ แต่ว่าพอมีโควิด สิบเก้า ปุ๊บ มันเกิดทันที เพราะว่าทุกคนต้องปรับตัวนะ ทุกคนจะต้องเอาเทคโนโลยีมาใช้งาน ทันทีนะเพื่อแก้ไขปัญหา ไม่งั้นเราเจอกันไม่ได้ ถูกปะ สมมุติว่าถ้าเกิดว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยนะไม่ได้เกิด ปี สองพันสิบเก้า แต่ว่าไปเกิดประมาณปี สองพัน millennium จบเลยนะตอนนั้นเทคโนโลยียังไม่พร้อม ตอนนั้นผมเพิ่งเรียนจบปริญญาตรี เทคโนโลยียังไม่มีอะไรเลยนะมีอินเทอร์เน็ตช้าๆนะกับเว็บเบราว์เซอร์ที่แบบ เต่ามากๆอ่ะตอนนั้น ถ้าเกิดว่าเป็นยุคนั้นก็คือจบเลยนะทำอะไรไม่ได้ นะทุกคนก็อยู่กับบ้านไปเรียนก็ไม่ได้เจอกันก็ไม่ได้นะก็ คุยได้เฉพาะในโทรศัพท์อย่างเดียวกับ อีเมลนะอีเมลก็จะเป็นแบบ terminal จอดำๆนะแล้วก็ไม่สามารถพิมพ์ภาษาไทยได้ ก็ต้องใช้ภาษาเหมือนกับภาษาคาราโอเกะสมัยก่อนก็จะเป็นคาราโอเกะกันเพราะว่าพิมพ์ภาษาอังกฤษกันไม่เก่งเนาะก็จะใช้เป็นคำคาราโอเกะแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วตอนนี้พิมพ์ภาษาไทยได้ก็ไม่มีใครใช้คาราโอเกะนะครับใครใช้ก็คงดูตลกอะเนาะนะ ถ้าจะเป็นภาษาอังกฤษก็คือพิมพ์ภาษาอังกฤษไปเลยนะก็ มันพัฒนามาเยอะมากแล้วนะยี่สิบปีที่ผ่านมาผมไปเยอรมันปี สองพันสาม นะหลังจาก millennium สามปีก็กลับมาก็ปี สองพันสิบ ก็หลังจากนั้นอีกสิบปี นะที่เรียนจบ ก็เป็นอีกยุคหนึ่งนะ ปี สองพันสิบ ก็มี iPhone แล้ว นะพอมี iPhone ปุ๊บทุกอย่างแบบเปลี่ยนแปลงไปหมดเลย นะครับ อินเทอร์เน็ตก็เร็วขึ้นหลายๆอย่างก็ดีขึ้น พอปี สองพันยี่สิบ เกิดโควิด สิบเก้า อ่ะเรามาคุยกันในระบบออนไลน์ โอ้โหสุดยอดมากๆอ่ะเดี๋ยวผมลองเข้าไปใน ในโปรแกรม Zoom ให้ทุกคนดูเนาะ ผมก็กดจอย มันก็จะขึ้นเอ่อให้ enter meeting ไอ ดี นะผมก็ลองใส่เข้าไปนะ เก้าสี่หนึ่ง เก้าสี่หนึ่งแปดแปด ใช่ไหมแปดแปด แล้วก็ห้าสอง แล้วก็เก้าเจ็ด สี่สี่นะแล้วก็ใส่ชื่อนะผมสามารถตั้งชื่อตัวเองเข้าไปนะครับผมก็ตั้งชื่อแบบนี้เข้าไป และก็ ผมก็ กดจอยเข้าไปก่อนนะเพื่อให้ทุกคนดูเลยว่าเวลาที่เราทำการเชื่อมต่อระบบ Zoom เนี่ยมันเป็นอย่างไรนะให้ทุกคนได้เห็นกันจะๆเลย ผมก็ลองเข้าไป เขาก็จะให้ใส่ passcode นะผมก็ใส่ เก้าหนึ่งเก้า หกหนึ่งหก เอาใหม่ เก้าหนึ่งเก้าหกหนึ่งหก นะครับแล้วก็ลอง join meeting เข้าไปนะครับก็ลองเข้าไปก่อนนะสิบห้านาทีเผื่อ เช็คความเรียบร้อยอะไรต่างๆ ก็กดเข้าไป อ่ะ ตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ในห้องนะครับที่คนจัดเขาเตรียมไว้ให้แล้ว ตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีใครมาเนาะ ผมก็ทำการปิดไมค์แล้วก็ปิดวิดีโอนะ แต่เขาน่าจะรู้นะว่าผมเข้ามานะ เพราะว่าผมทำการล็อกอินเข้ามาแล้ว ก็จะเห็น อ่า มี อ่า participant กี่คนอะไรก็ว่าไป อ่า ตอนนี้ก็มีชื่อผมขึ้นนะครับ แล้วก็ โอ้ มีคนเข้ามารอหลายคนแล้วเนี่ยนะ หลายคนแล้ว มีคนเข้ามารอนะ นี่ก็คือคนที่เข้ามาแล้ว
I love it when you call me señorita.
โอ้โห อ่า เขาเปิดเพลงรอคนแล้ว
I